แฟนๆใจสลาย สมรักคำสิงห์โผล่ให้กำลังใจลูกสาว ตงตงกฤษกรตอบห่างเบสรักวนีจริง ยอมรับแมนๆเป็นคนเจ้าชู้ ไม่กดดันคนคาดหวัง คนจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ตงตงยอมรับเป็นคนเจ้าชู้ เปิดสาเหตุหวานน้อยลง วอนเคารพการตัดสินใจ ไม่ว่าใครเม้นอะไรคือความรักความหวังดี หลังจากไม่กี่วันก่อนเบสรักวนีคำสิงห์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องแฟนหนุ่มอย่างนักแสดงและนักร้องหนุ่ม ตงตงกฤษกร ว่าถ้าใครมีหลักฐานว่าแฟนของตนเจ้าชู้ให้ส่งมา และถ้าพบว่าเป็นเรื่องจริงก็จะเลิก ล่าสุดตงตงมาร่วมงานเปิดโผคอนเทนต์เด็ดครึ่งปีหลัง 2022 จากช่องวัน 31 และช่อง GMM 25 ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเข้าใจในสิ่งที่ฝ่ายหญิงพูด ซึ่งตนยอมรับเป็นคนเจ้าชู้ แต่ตอนนี้หยุดแล้ว ตงตงเผยว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมต้องเคารพการตัดสินใจของน้อง คือเบสเขาชัดเจน ด้วยความที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ คือจะให้ผมทำยังไง คือผมแทบจะไม่ได้ดูโซเชียล ก็ได้ดูไฮไลท์บ้าง แต่ไม่ได้ดูเต็มๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ฟัง มันก็รู้สึกเป็นธรรมชาติของน้อง แต่ผมก็เข้าใจผู้หญิงนะเขาก็ทำตามความรู้สึกของเขา เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามได้ พร้อมเปิดเผยว่า 2 ปีที่ผ่านมา ยังมีอะไรต้องปรับต้องจูน ไม่ใช่แค่ 2 ปี แต่เป็น 4-5 ปีหรือ 10 ปี ยังไงก็ต้องปรับจูนกัน เพราะยังไม่ถึงขั้นจะต้องมีครอบครัวขนาดนั้น ตรงๆมองว่ายังต้องเรียนรู้อะไรกันอีกมากมาย และมีบ้างที่ทะเลาะไม่เข้าใจกัน เพราะไม่มีใครหรอกที่จะคบกันแล้วเข้าใจกันเลย 100% มันต้องมีอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามาส่วนใหญ่เรื่องที่ไม่เข้าใจกันก็จะเป็นเรื่องการขี้งอน มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าบางครั้งมันเยอะไป มันก็ต้องมีการพูดคุยกันบ้าง มันจะต้องลดลงได้ไหม มันประมาณนี้ได้ไหม นอกจากนี้ ตงตงยังเผยให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจ แต่อย่างไรก็ยังเข้าใจว่ามีคนรัก ทุกคนคาดหวังให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าความรักครั้งนี้ บางทีก็อาจจะไม่สามารถทำตามในสิ่งที่ทุกคนคาดหวังได้ ผมก็เลยอยากให้เคารพการตัดสินใจของผมกับเบส ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงโควิดทำให้ได้อยู่ด้วยกันบ่อย แต่พอตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว ตนเองก็มีงานเข้ามา ไหนจะละคร2เรื่อง เบสก็มีละครด้วย ไหนจะถ่าย YouTube ด้วย เวลาเจอกันมันก็น้อยลง โมเมนต์หวานๆก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเหมือนเมื่อก่อน แต่อย่างไรทั้งคู่ก็ยังรักกันดีนะจ๊ะ